Bitrate อัพ bitrate เพิ่มได้ไหม โอ้โห อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง อืม เอ่อ สวัสดีครับทุกท่าน ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย พร้อม นี่ผมมาลอง stream ในตัว เอ่อ YouTube ดูนะฮะ ก็ไม่เคย stream มาก่อน แต่ก็ ลองดูนะ ปรับไม่เป็นนะ บอกตรงนี้เลยว่าไม่เคย stream ใน YouTube มาก่อนนะครับ โอเค ลองดูดูกันก่อนแล้วกันนะครับทุกท่าน เอ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล น่าจะได้ยินนะ ตอนนี้น่าจะได้ยินแล้วล่ะ มา เล่นเกมกันดีกว่า ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ยินเสียงนะ โอเค stream เกม Valorant นะฮะ ลอง test เครื่องดูว่า stream ไหวไหม เดี๋ยวเวลา มีเครื่องประเครื่องประกอบมาจะได้แบบ ลอง stream ดูได้นะครับผม เซตอย่างไร เจ็ดหลุดนะครับผม Your friend, right? Yeah. Yes. เออ โห อืม เพื่อนบัง เพื่อนบังนะฮะ
Last player standing. One enemy remaining.
โอเค ดีครับ ดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณแวมไพร์ครับ พี่คีนสุดหล่อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณโชกันนะครับ ได้ยินเสียงผมไหม ได้ยิน ได้ยินกดหนึ่งมาทีนะ ได้ยินกดหนึ่งมาทีนะ ขอบคุณครับ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีทุกท่านนะครับผม ได้ยินกันไหม เพิ่มไฟหน่อยก็ได้ ได้ยินกดหนึ่งมาทีนะครับผม อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้มีเครื่อง stream สักชุดหมื่นต้นๆ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าใช้อะไรในการ stream บ้างนะครับ วันนี้เอาเท่าที่ได้เนาะ โอ้ แสบตา อืม <coughs> สกายโล สกายโล
Message sent. Last player standing. Spike planted.
ทูไซ โอเค เสียงเกมไม่ดังไปเนาะ เสียงเกมไม่ดังไปนะ โอเค เสียงผมชัดเจนดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คุณโชกุน คุณอิสลาน อิระฟานนะสิ โอเค ตังค์ไม่พอซื้ออะไรเลย เคยเล่นกันไหมฮะ วอลเลน เคยเล่นกันไหม โอเค
Enemy remaining. Spike down A.
ฮิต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  เออ คิดว่าจะปล่อยให้กูตายซะแล้ว ฮะ โอเค โอเค เจ็ดเจ็ดฮัลโหลเจ็ด let's go ยัง อ๋อ ยัง โอเค Okay, mid, can mid, can mid. Dude, we all five here. Dude, hello. What's your rank? One mid, one mid. Oh my gosh. Yeah. โชคดีแม่งไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ สวัสดีทุกท่านนะครับ ห้าท่านที่กำลังรับชมเกมอยู่ตอนนี้ครับ พบกับเกม Valorant นะ เออ ผมลอง test stream เครื่องผมนะครับ เพราะว่าผมจะลองใช้เซตทุกอย่างตรงเนี้ย เอาไว้แบบ test stream กับเครื่องที่แบบราคาถูก หรือว่าเครื่องที่ประมาณสักหมื่นต้นๆ สองหมื่นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูว่าเออถ้าใช้ระบบเดียวกันเนี่ย มันจะ stream แล้วออกมาดีเท่ากับนี้ไหมนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน เพราะที่ต้องมีตอนนี้คือพวก cap capture card นะ อ่า capture card ใหม่นะครับผม น่าจะอยู่ในท่อ น่าจะอยู่ในท่อ ตามนั้น ดีครับพี่ สวัสดีครับ ดีเจเพชรนะครับ สวัสดีครับ จำ จำชื่ออะได้นะ ชื่อเพชรอะคุณเพชรอะจำได้ แต่ว่าผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของเครื่องไหนนะ ผมต้องขอโทษด้วย ตอนนี้ยอดสั่งซื้อมันเยอะมากครับ แต่ว่าลูกค้าที่ผมรับเองอะผมจำได้นะครับ ตอนนี้มีแอดมินในเพจแล้วเนาะ ก็เขาก็จะเป็นคนรับงานแทนผมนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่าผมนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นงานเร็วอยู่นะครับผม ภาพชัดดีอยู่นะ โอเคครับ
Last player standing. Spike planted.
Oh my gosh. It's okay. สวัสดีครับ อ๋อ ถ้าจอฟ้าบ่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเกิดจากตัวชุดแรมหรือไม่ก็ตัวเป็น เอส เอส ดี นะครับ แต่ว่าในในที่เนี้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นที่ตัวสองตัวนี้จริงๆอ่ะ ประกันมันเยอะมากนะครับ ประกันมันเป็นสิบปีเลย สามารถถอดแล้วเอาไปเคลมได้ ถ้าเป็นที่แรมเนี่ย แรมมันเป็นคู่เนาะ ก็คือสิบหกกิกเนี่ย ถ้าสมมุติเราถอดตัวหนึ่งแล้วเราเอาไปเคลมก็ได้นะครับ เออ ไปเคลมก่อน เคลมประมาณเจ็ดวันนะครับผม ประกันประมาณสามปีครับ ถ้าเป็นแรมว่าประมาณเกือบสิบปีเลย แต่ว่าถ้าประกันร้านผมจะให้ไปสามปีนะครับ เพราะว่าเกินสามปีมันอาจจะเริ่มตกรุ่นแล้วนะครับ เป็นแรมชุดใหม่ไปแล้วนะ อืม อาจจะเกิดจากแบบไฟฟ้า ไฟฟ้าแบบลัดวงจรบ่อย หรือว่าไฟตกบ่อยเงี้ยครับ อ่า B main B main on B main. No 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 sorry.
One enemy remaining.
Last side last side last side. Sorry sorry which side side last side. Yes yes. Okay, nice shot. <coughs> เป็นฝ่ายลับก็น่าจะดีอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีคนใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีเจ็ดท่านด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ แรงเหรอ มาเลยครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ใส่ใส่ใส่ Two here. จี๊บไปคืออะไรวะ
Thirty seconds left.
เจ๊เจ๊อยู่กับบีดุด
One enemy.
อ๋อวันเอ
Spike down A.
Help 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 จี๊บ I know money sorry I'm I know money sorry I know money sorry Oh my oh my gosh two duelists suck dude oh my gosh Uh, <laughs> I will report you rest sorry you hack you hacker Yeah boom one more one more
One enemy remaining.
Yeah oh โซกุลล้าด้วยนะ สวัสดีครับผม เกมนี้คนไทยเล่นเยอะอยู่มะแบบประมาณถ้าแบบสี่ทุ่มขึ้นไปเนี่ยเจอคนไทยบ่อย No no sorry you you are tense you are tense Wow okay okay oh I know I know J one but we yes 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 J one so good No.
One enemy remaining. Thirty seconds left. Spike down A.
ฮู้ ฮู้ <coughs> มีคอมงบหมื่นห้าไม่รวมจอไหมมีครับพี่ ตัวนี้อาจจะได้เป็นเจนใหม่เลยนะ ถ้าสมมุติว่าเน้นเน้นเป็นตัวสเปค ซี พี ยู นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่าเป็นงบสักประมาณ หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยจะการ์ดจอจะดีขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะเป็นการ์ดจอสี่กิก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หรือว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ได้นะ ถ้าเป็นมือสองนะครับ แต่ว่า ซี พี ยู ก็ต้องดูว่าเราใช้งานอะไรบ้าง เล่นเกมอย่างเดียวก็ใช้เจนเก่าก็ได้ครับ สบายสบายชิวๆ โอ้โห ไม่โดน โอ้ เซด Watch it.
One enemy remaining.
No, nice, nice, nice.
Last round in the half.
ชีบะ What the fuck เดี๋ยวต้องเบาเสียงตัวที่ได้รับมากัน เสียงที่เข้ามา อืม โอเคหมอใบเขาหน่อย ไมค์เขาดังไปนะ สวัสดีสามท่านด้วยนะครับ เอาครับ ผมใกล้แล้วอีกหนึ่งเดือนครับผม เดี๋ยวเจอกันฮะ เดี๋ยวเจอกันล่ะ
You should run.
Down A.
Oh, what the fuck? <laughs> เหี้ยเอ้ยรู้อยู่แล้วนะ <laughs> เดินซะ ได้ฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ ดีเจพีทนะครับ ทีวี ดีซี เดี๋ยวรออีกสองเดือนเจอกันฮะ ได้เลย จัดให้ฮะ จัดให้แจ่มๆ ตอนนี้ผมมีแอดมินในเพจแล้วนะครับ สบายๆเลย คุณสามารถเข้ามาเลือกสินค้าภายในเพจผมแบบเต็มที่ ให้เจวอนเก่งจ้าเจเกเจเจดอน Oh, I buy for you เจดโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
One enemy remaining.
โอ้ยวู้มีความมั่นใจก็ดีน้อง มีชุดน้ำปิดไหมครับ มีครับผม สองคน สวัสดีครับสองคน <laughs> สวัสดี สวัสดีครับสองคน สามคนละ โอเค sure dude โอเค dude 你好 One fresh Fresh Yeah You like me?
One enemy remaining.
โอ้ heaven heaven sorry sorry โอ้เฮียดู minimap พอดีแป๊บเลย
In sight.
ว้าวเจวอน you are เจวอนคือใครวะ ว้าว No no thank you. Wow, you're so rich man. โอ้หูแตกคืออะไรฮะเนี่ย อ๋อ พี่รู้จักผมไหม ไม่รู้จักฮะ ใครไม่รู้ฮะ หูแตก หูแตกจับ
One enemy remaining.
จบ
Match point.
Match point ยินเล่นดีจัง อ๋อ ไม่ดัง ไม่ผมดังมากเลยเหรอ ขอโทษทีนะ ผมปรับให้ ผมปรับให้ เออ ไม่ผมดังหรือว่าผมคุณมันต้องไปปรับในตัวของอันนี้หรือเปล่า โอเค ปรับแล้ว อ๋อ หลานป้าแอ๋ว สวัสดีครับ หลานป้าแอ๋ว รู้จักครับ รู้จัก รู้จักป้าแอ๋วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหลานเขาคือใครนะครับ ขอโทษที You want me bright? I brightening.
One enemy remaining.
Go hiding, go hiding. ว้าว
Attackers win.
จี จี สวัสดีครับ จบเรียบร้อยนะฮะ โอเค โอ้ เกือบอัพเนี่ย โอเค ตามนี้ บ๊ายบาย เจอกัน ไว้เจอกันอีกทีนะฮะผม อ๋อ โอเค โอเค ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้า แต่ว่าจะมีพวกคอนเทนต์เด็ดๆอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันชมได้เลยว่า ผมจะเอาคอมอะไรมา stream ดีกว่า อ่ะ วันนี้เป็นคอมผม ภาพชัด แจ่มแจ๋ว ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเป็นคอมที่ อ่า ไม่ใช่คอมผมเนี่ย เป็นคอม คอมประกอบในร้านภายในงบหมื่น งบสองหมื่น งบสามหมื่น เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเวลา stream มันจะภาพจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ติดตามชมกันในคลิปหน้าแล้วกัน ยังไงวันนี้ใครที่เข้ามาดูนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วใครที่กำลังเล็งหาคอมพิวเตอร์แบบคุ้มๆนะครับ คุณ คุณภาพแบบเยี่ยมๆนะฮะ ต้องเข้ามาในเพจผมเลยนะครับ iTeeMz นะครับ กดตรงไหนกดลิงก์ข้างล่างนะครับ มันจะมีลิงก์อยู่ชื่อเพจว่า iTeeMz นะครับ ไว้เจอกันนะ เดี๋ยวผมไปก่อนแหละวันนี้ เดี๋ยวไปขอไปซ้อมอีกสักนิดนึงก่อนนะครับ จะขึ้น Diamond สองแล้วกับเกม Valorant นะครับ วันนี้เจอกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อืม